¿Te has puesto a pensar y preguntar alguna vez a dónde voy? De dónde vengo? Brown dust covers the city with a pity that I can't stay here. Cause la patrulla trying to get me perdido. Not knowing pasado, still showing all the scars I've caught on my trek to big money flowing. Pero nunca voy a ver esos dólares. Se quedan en manos de nuestros opresores. Corporate businessmen taking all the fame and the riches, while their madres are the ones cooking the food in the kitchen and taking care of the children. But guess what? I'm so living. Voy a la marcha a protestar, better wages for living. And since I don't have papers, I don't trust no one. Mi tía de rodillas praying under the sun. We shed blood, sweat, tears till Tonantzin sets and drink too much sometimes, so we get numb and forget. But I bet que un día todo esto cambiará. Algo de nada, toda la vida a luchar. ¿A dónde voy? ¿De dónde vengo?
สองข้างทางเต็มไปด้วยธรรมชาตินะครับ ทางค่อนข้างชัน เฮ้ย เฮ้ย ทางขึ้นเขาเรดาร์ครับ ดูความชันครับ อ๋อ ลุกมาหน้ามืด อันนี้แค่เริ่มต้นครับ ความชัน นู่น เดินขึ้นเขามารอบที่แล้ว แตนต่อยครับ ระยะทางขึ้นเขาเรดาร์ประมาณ สองกิโลครับ ประมาณสองกิโล ได้ เราเพิ่งขึ้นมาได้ ยังไม่ถึงห้าร้อยเมตรเลย หอบแล้ว เฮ้ย จะหอบไปไหน เขาเรดาร์สูงจากน้ำทะเลประมาณสามร้อย เมตร ซ้อมไปวิ่งเทรลเขากระโจม จะรอดไหมเนี่ย เขากระโจม ตาย
โอ้ ของแท้ตัวนี้
พันเมตร นี่สามร้อยเมตร แค่ตาย โอ้ยตอนนี้เดินได้อย่างเดียวครับ วิ่งไส้แตกแน่นอน จุกท้องเริ่มมาแล้วเพื่อนๆคนไหนอยากฝึกเทรล ที่บ้านไร่ของเรา มีเขาเรดาร์นะครับตรงข้างกับแขวนกลางทาง ขึ้นมาได้เลยครับ รับรอง เป็นสนามซ้อมที่ดี เฮ้ย ขึ้นมายังไม่ถึงกิโล ไส้แทบแตก คลิปนี้ขึ้นเขากันยาวๆเลยนะครับ
何？お前はもう死んでいる。
เสียวแตนนะครับแตน ต้องระวังนะ อีกกิโลหนึ่ง ครึ่งทางแล้ว แต่ก็ยังไต่ไปเรื่อยๆ
ดูใกล้ๆครับ อันนี้ ไม่ใช่เหงื่อ ฝนมันตกมา
เหนื่อยครับ
เจ็ดร้อยเมตรนะ
ฮะ
เจ็ดร้อยเมตร นี่คือกล้ามขาในการปีนขึ้นเขา
เขาเรดาร์ได้ครับ
อาจจะไม่เนินจริงก็ได้เนี่ย มันเป็นเนินมหัศจรรย์
เนินมหัศจรรย์ เนินมหัศจรรย์
อ๋อ เฮ้ยไม่มหัศจรรย์ว่ะ ที่หายใจที่หายใจดังไม่ใช่เพราะอะไร การสัตว์ป่ามาครับ
เหนื่อย
นี่คือการขู่ ดูมันไม่มีเนินเนี่ย ขึ้นได้เลย เนินไม่มี เนินเรียบ
เหนื่อยเลย สุดยอดนี่แหละนี่แหละ อันนี้แหละเดินนะ
นี่มันเนินหยอกหยอก
เหนื่อยมาก
อาการเหนื่อยอาจจะเป็นการแกล้งครับ มีการ acting
ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ใช้เดินเวลาเดินขึ้นมาประมาณ ยี่สิบกว่านาที เรามาชมภาพ บรรยากาศ วิว ของเขาเรดาร์ ใช่เขาเรดาร์หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เรียกแบบมึนๆนะครับ ไม่ถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ
¿Te has puesto a pensar y preguntar alguna vez a dónde voy? De dónde vengo? Brown dust covers the city, what a pity that I can't stay here. Cause la patrulla trying to get me perdido, not knowing pasado, still showing all the scars I've caught.